สวัสดีค่ะ นี่เช้านี้ชวนดู ต้นไม้ดอกไม้นะคะ ในสวนว่า ปลายปลายเมษาแบบนี้นะคะ มีมีดอกไม้มีผลไม้อะไร ติดดอกออกผลกันบ้างเนาะ อันนี้ปลูกเองนะคะ ก็เป็นล็อกเก็ต วันก่อนเก็บไปแล้ว เขาก็รัดใบใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวจะมาจะมาตัดนะคะไปทำสลัดเนาะ นี่ก็เป็นต้นลิลลี่นะคะที่ ปลูกเอาไว้ กำลัง ติดดอก นี่มีช่อมีดอกละข้างในเล็กๆหนึ่งทุกต้นเลยเออไม่ทุกต้นสิ <laughs> มันเป็นช่วงที่เขากำลังติดดอกนะคะลิลลี่เนาะ มีอยู่ห้ากระถาง คือย้ายขึ้นมาจากดินนะคะ ตอนแรกเอาลงปลูกในดินแล้ว ทาก ทากแบบว่า โอ้โหเละเลย ก็เลยต้องย้ายขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นกุหลาบ สีเหลือง กลิ่นหอมมาก กลิ่นเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆกลิ่นส้ม เขาเรียกกุหลาบกลิ่นส้มเนาะ แต่ว่าก็เป็นกลิ่นกุหลาบแล้วล่ะค่ะ อืม หอมมากๆค่ะ ถึงเวลาเขาก็จะติดดอกมา อันนี้เป็นลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์ก็ เริ่มมีดอกแล้ว ปลายเมษาแบบนี้นะคะ จะมี จะมีแบบว่าต้นไม้อะติดดอกออกผลกัน นี่มะกอกค่ะ เป็นช่อ ติดช่อแล้ว มีลูกนะคะ ปีที่แล้วก็มีแต่ว่าไม่ได้เก็บกินเนาะ ก็ปล่อยให้เขาร่วงไป อันนี้ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ นี่สีขาว ใบเขาก็จะเป็นสีขาวค่ะ สี อะไรอ่ะ มันเป็นเหมือน ชอล์กขาวอะค่ะ อันนี้ก็ดอกไอริส นี่เป็นสีม่วงนะคะ นี่ม่วงขาว สวยงาม โดนทากกินก็แหว่งไป นี่ดอกตูมนะคะ เตรียม สวยมากๆค่ะ ไอริส มาดูต้นผลไม้บ้างเนาะ ที่บ้านมีไอ้ เอ่อ พรุนนะคะ อันนี้ต้นพรุน ติดลูกแล้ว เปรี้ยวสะใจมาก <laughs> ถ้าอยากกินแบบว่าอะไรเปรี้ยวๆนี่มาเด็ดลูกเขียวๆกินนะคะ เปรี้ยวปิ๊ด ก็อันนี้ต้นพี่เอ่อต้นปัว ลูกแพรนะคะ ลูกแพร ก็ติดช่อกันแล้วเหมือนกัน ส่วนอันนี้เชอรี่นะคะ ต้นเชอรี่ ก็เริ่มมีลูกเล็กๆให้เห็นแล้ว เล็กนิดเดียว <laughs> นี่นะคะ เป็นช่อดอกก็เป็นติดลูกกัน ไม่รู้ว่าจะออกเยอะไหมเนาะปีนี้ เพราะว่าต้นนี้เป็นต้นที่ซื้อมาปลูกนะคะ เมื่อได้สองปีแล้วมั้ง นี่เป็นพันธุ์ที่ลูกเขาจะเป็นสีทองนะคะ เนื้อหนาเม็ดเล็ก ส่วนตรงนี้ก็เป็นเชอร์รี่เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเชอร์รี่ ลูกเขาจะ เอ่อ ทั่วไปนะคะ อันนี้แบบว่าเนื้อไม่หนามาก ลูกไม่ใหญ่มาก ก็กินได้แหละ แต่ว่ามันจะมีพันธุ์อื่นที่กินอร่อย แล้วก็ เอ่อ สมัยนี้เนาะ มันมี มันมีพันธุ์ที่กินอร่อย นี่ ติดลูกแล้ว นู่นเต็มเลยค่ะ ต้นนี้นี่ ต้นโปรดของนกแถวนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแอปเปิ้ล นี่เริ่มติดลูกกันละ ตรงนี้นะคะจะกลายเป็นลูกต่อไป แต่แอปเปิลเนี่ย ถ้าไม่ดูแลอะ แมลงเขาก็จะกินนะคะ จะกินลูก เขาจะแบบว่าไงอะ พอติดเป็นลูกอ่อนใช่ไหม พอลูกมันเล็กๆเนี่ย แมลงก็จะเริ่มมาทำรัง เริ่มไชเข้าไป แล้วก็มีรูอยู่ทุกลูกเลยต่อไป แต่ก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะฉีดยังไงเนาะ มันเป็นยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปล่อยไป ส่วนอันนี้ ต้นพีช อ่า อันนี้ที่บ้านสามีให้มาปลูกเมื่อสองสามปีก่อน ไม่สบายนะคะ หงิกกันละ หงิกเลยใบ ไม่รู้เป็นไรนะ แต่ก็ติดลูกอยู่นะ นี่ ลูก เล็กๆหน่อยนะคะ ชึบ นี่ ก็มีให้เห็นประปรายอยู่นะ นิดหน่อยๆ เป็นช่วงที่ติดลูกเนาะ ช่วงนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ที่สำคัญ <laughs> ที่สำคัญของเรา สตรอเบอรี่นั่นเอง อันนี้ไม่ได้อยู่ในแปลงนะคะ เขาโตของเขาเองเนาะ มัน มันคือยังไงอ่ะ มันก็อยู่ในแปลงผักนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบ ปลูกอ่ะ เขาโตขึ้นมาอย่างเขาเอง เขาก็ ติดลูกแล้ว มาเป็นลูก มาเป็นช่อกันเต็มเลยนะคะ นี่ แล้วก็ข้างๆก็จะมีเจ้าของ ก็คือตัวกัมบ้านะคะ ตัวนี้ นี่กัมบ้า รอกินอยู่แล้วนะคะ ก็คือทากอย่างหนึ่งนะ คิดว่าเป็นทากอย่างหนึ่ง ตัวเจ็ก ตัวเขาจะใหญ่ นี่คือตัวเขายังเล็กนะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็มีไปทั่วเลยค่ะ ต้นสตรอเบอรี่ทั้งนั้น แล้วก็เห็นทาก กับกัมบ้าทั้งนั้น ส่วนใกล้ๆมานี่ก็เป็นที่เราปลูกไว้เนาะ ย้ายลงมาจาก กระถางนะคะ ติดดอกกันแล้ว ขาวๆนั่นนะคะ ว้าย เหยียบแล้ว ข้ามเอา ไม่จะเหยียบเอา นะคะ เป็น ติดดอกกันแล้ว สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ลูก นี่ อันนี้คือลูกเขานะคะ ต่อไปจะเป็นลูก เห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วก็องุ่น มีอยู่สองต้นค่ะ ที่บ้านปลูกไว้อยู่สองต้นนะคะ คือต้นนี้ ก็ต้นนี้ ต้นเล็กกับต้นใหญ่ กำลัง ติด ช่อนะคะ ติดช่อ เนี่ย มองไปข้างบ้านนะคะ ต้นไม้ใหญ่นั้นคือต้น ต้นเชอรี่นะคะ แอบดูเชอรี่เพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าต้นนี้ อร่อยมากบอกเลย <laughs> ออก ออกลูกเต็มต้นเลย แต่ปีบางปีก็ไม่ออกเลยก็มีนะคะ แต่ว่าเวลาเขาออกเต็มต้นนี้แบบเยอะมาก แล้วเป็นพันธุ์ที่ กินอร่อยด้วยอ่ะ โอ้โห พี่ทาก พี่ทากนี่กำลังกินเลยนะคะ เห็นไหม ทากเขากำลังกิน <laughs> กินเกลี้ยงเลย ถ้าพี่เขากินเนี่ยกินเกลี้ยงเลย ตัวใหญ่ด้วย นี่ โอ้ย ไหนอะ เห็นไหมเนาะในกล้อง ปึ๊บ อืม นั่นนะคะ อันนี้เป็นต้นถั่ว ต้นถั่ว ถั่วลันเตานะคะ ปลูกไว้เมื่อต้นปีเนาะ กำลัง ติดดอก โตอวบขึ้นมานะคะ ดอกเขา สีชมพู สีชมพูอันนี้นะคะ นี่ โอเค เคยปลูกถั่ว ใน ในตัว พลาสติกที่เราซื้อมานะคะ เป็นแบบว่าเรือนพลาสติกอะ ถั่วลันเตาอะนะคะ ต้นสวยมาก แต่ว่าไม่มีเม็ดหรือไม่มีฝักเลย เพราะว่า เราไปปลูกในเรือนแล้วมัน ไม่มี ไม่มีผีเสื้อ ไม่มีแมลงมา มาช่วยผสมเกสรนะคะ กลายเป็นว่าต้นสวยอวบ แต่ว่าไม่มีลูก ทุกวันนี้ก็เลยรู้ว่า อ๋อ ไอ้ต้นถั่วอันเนี้ยต้องปลูกข้างนอก ที่โล่ง และอันนี้คือสตรอเบอรี่นะคะ ติดลูกแล้ว อันนี้ต้นนี้มาก่อนเพื่อนเลย ใหญ่เลย นี่ คือเราอะย้ายแปลงนะคะ ต้นนี้คือต้นแบบที่เหลือรอดมาจาก <laughs> การทำลายล้างของเรา เป็นต้นแบบ original เดิมๆ แล้วเขาแบบ เขาก็เลยโตตามเวลาน่ะนะคะ แล้ว เวลานี้ก็คือลูกสตรอเบอรี่ก็คือไซส์นี้แล้วอะ แต่ปกติ ถ้าแปลงเก่าเนาะ อืม เนี่ยต้นที่แอบแอบอยู่เนี่ยลูกใหญ่ทั้งนั้นเลย อ่าอันนี้แมวนะคะอันนี้แมว นี่ นี่ มองไม่เห็นเลย ว้าย อืม ติดลูก แล้ว สตรอเบอรี่นี่มีเจ้าของทั้งนั้นนะคะทากประจำ และอันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ที่เราปลูกเมื่อ ต้นปีนะ ที่เอามาลงแปลงเนาะ เล็กอะ มันก็ยังเล็กอยู่ แต่มันก็แต่เขาก็ติดดอกนะคะติดดอกติดผลกัน ถ้าเราแบบว่า เอ่อ ยังไงอะ ปลูกไว้ปีนี้ รอกินปีนี้อย่างเงี้ยลูกเขาจะยังเล็กนะคะ แต่ถ้าข้ามไปปีนึงแล้วเนี่ย ต้นเขาก็จะจะให้ลูกสมบูรณ์ใหญ่ใช่ อันนี้คือที่ปลูกในแปลงนะคะ กันเอาไว้เนาะอันนี้กันกัน กันเหมียวเหมียวนะคะไม่ให้ลงไปทำรังนะคะ อืมก็มีดอกอยู่ แล้วต้นข้างๆพวกนี้ก็คือต้น เราเอาต้นเอ่อ อะไรอะคาดิสมาปลูกเพิ่ม มาแซมๆรอบๆไว้นะคะเพราะว่าคาดิสนี่เราเก็บ ไม่นานเราก็เก็บกินเนาะ กำลังติดหัวอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าบางต้นก็ ไม่ไม่รู้จะติดหัวดีหรือเปล่า <laughs> จะติดเป็นหัวได้หรือเปล่านะคะ มีแต่รากน้อยๆอีก แล้วก็โดนกินนะคะผัก ถ้าปลูกลงแปลงเนี่ยทากเนี่ย ยังไงก็หนีไม่พ้นค่ะบางทีเซลก็เลยต้องเอาไปปลูกในกระถาง ส่วนใหญ่ก็ปลูกในกระถางนี่แหละเพราะว่า ดูแลได้แล้วก็ ต้นสวย สมบูรณ์นะคะไม่โดนกินไม่โดนกัด เซเลอรี่ตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่เป็นกอ หนึ่งกอสองกอสามกอ สี่กอ และใบหยิกๆนี้ก็คือ เอ่อเบซิลนะคะที่ฝรั่งเศสเรียกแฟกซิลเนาะ ก็โตงามกันดีค่ะปีนี้ ปีที่แล้วปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ ไม่ค่อยโต ได้กินอยู่ยอดสองยอด <laughs> พอมาปีนี้โตกันเองโตขึ้นมาเลย สวยงามเป็นเป็นพุ่มเลยนะคะ แล้วก็มีสลัดค่ะตรงนู้น แมว แล้วก็โดนกินนะคะ โดนกินยับเลยค่ะอันนี้ กินจนแหว่งไปเลยอะ ต้นที่แบบ ไม่เป็นเส้นเนี่ย ไม่เป็นยังไงอะ ไม่เป็นตารางอะ มันหายไปอะนะคะ คือโดนกินนะคะ กินจนหายไปเลยทั้งต้นอะ ก็เหลืออยู่ แหว่งแหว่งไป เนี่ยนะคะ ที่โดนกิน กินไม่เหลือเลย ส่วนอันนี้เป็น ผักร็อกเก็ตนะคะ เส้นๆเนี่ยลายนี้นะคะ เป็นผักร็อกเก็ตนะคะ เอามาลงดินนะคะ เป็นเซตเดียวกับในกระถางที่ให้ดูให้ชมไปเมื่อกี้นะคะ ว่าจะเก็บนั่นนะคะ ในกระถางคือสวย ใบใหญ่ใบโต พอลงดินนะคะ โดนกิน นั่นคนกินกำลังจะไป โอ้โห คือเราไม่ได้ใส่ยาไม่ใส่อะไรนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงก็ คือถ้าอยู่บนในกระถางเนี่ยเรายังป้องกันได้ เรายังโรยเปลือกไข่โรยอะไรนะคะ แต่ว่าอยู่บนดินแล้วอ่ะ พื้นที่มันเยอะอ่ะ บางทีเราก็ปล่อย ปล่อยไปนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ คร่าวๆ ว่า ปลายเมษานะคะ ติดดอกออกผลกันเนาะ ผลไม้รากไม้ของที่นี่ ก็ชวนชมกัน มืดหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ใต้ร่มไม้อีกที ลูกพริกนะคะ โอเค เดี๋ยว อ่าฮะ อันนี้เป็น เมเปิล ต้นเมเปิลนะ ต้นเมเปิลต้นใหญ่เลย สวยงามมาก ต้นไม้ใหญ่นี่ รู้สึกดีตลอดนะคะ เวลาที่อยู่ใกล้ <laughs> เราเป็นคนชอบต้นไม้เนาะ ยิ่งต้นไม้ใหญ่ก็ยิ่งรู้สึกชอบเงี้ยค่ะ ออกช่อนะคะ ต่อไปจะกลายเป็นเมล็ด ตอนนี้กำลังออกช่อกัน นี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ สวน ดอกไม้ต้นไม้ที่พอมีอยู่นะคะ ก็ชวนชมกันไปเนาะ เดี๋ยวไปเก็บผักคะน้าที่ปลูกไว้นิดนึง แล้วก็ ทำอะไรกินดีวันนี้